เดี๋ยวถ่าย นี่ครับน้องๆก็อยู่ใกล้บ้านผมนี่แหละก็เขาจะเลี้ยงไก่นี่ดูเล้าเขาเท่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูเนาะ ตอนนี้มาก็จะมืดแล้วครับมีหกโมงกว่าแล้วก็ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละ ก็เดินมาดูเห็นน้องๆเขาช่วยกันดีนะ นี่เดินมาดู เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูข้างในนะ คือตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวไก่ก็ยังไม่ได้เอามานะครับเดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อน เป็นเหล็กเป็นสแลนนะครับ อ๋อขอนอนขอนอนยังไม่ได้ทำครับ นี่ครับน้องๆบ้านเจริญสุขของเราก็ กิจกรรมของเขานะครับ เดี๋ยวรอตอนอรอมาดูตอนที่เขาทำเสร็จแล้วแล้วก็เอาไก่มาลงนะครับ ครับเดี๋ยวนี้ต้องไปก่อนนะครับ มืดแล้ว
เลยไป ไปเนี่ยนะ
ครับวันนี้ก็มา ดูไก่ของน้องๆนะครับที่อยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละ ก็คือน้องเริ่มเลี้ยงแล้วนะครับเนี่ยเริ่มเลี้ยงไก่แล้วนะครับ ก็เริ่มเพาะพันธุ์ไก่นะครับ
เนี่ยสมมติมันเนี่ย ดะตี
ก๋วยเตี๋ยว
ดูสีสมาหรอ
นี่ครับนายโน้ตนะครับเจ้าของฟาร์มนี่ ตัวนี้ตัวนี้ชนใหม่จะทำอะไรเนี่ย
ทำไอ้ โรง
โรงอะไร
โรงรถ
อ๋อนึกว่าทำโรงไก่
แต่ก็ต่อต่อโรเบิร์ตหน่อยจะพอง
นี่ครับหนุ่มหล่อแห่งบ้านเจริญสุขนี่ครับ มีอยู่ตัวเดียวมันมีคนเดียว แล้วประตูเข้าแบบนี้เลย
ง่ายๆ ได้นี่จ้ะนี่
กระดุย โอ้อาหารให้กินเหลือเลยนะ
ได้ถูกเลย
อันนี้ใส่อะไร
อันนี้รำ
อันนี้มันข้าว ข้าวแช่ด้วยหรือเปล่า
หน่วย
แช่ให้มันออกรากอย่างนี้นะ
บ้าน อันนี้ที่มันเนี่ย
ที่
เขา
ที่มันอะไรตัว
ล้างล้างน้ำ
อ๋อไอ้ที่เขาไอ้นั่นน่ะ เอาไปหว่านใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาคัดมาเป็นอย่างนี้อันนี้คัดออก
ครับแล้ว ขัดออก
อืม แล้วมีอะไรด้วยใส่อะไรด้วย
อันนี้ รำ
รำอ่อน
ครับ
รำอ่อนกับอะไร
กับข้าว ข้าวข้าวสาร
ปลายข้าว
ใส่ข้าว
แล้วมีอะไรอีก
แค่นี้เลย
มีแค่นี้นะ
เออ
ยี่ทำไมเลี้ยงดีแท้
งอ
โอ้นี่อ่ะโอ้นี่เขาทำอันนี้เลยครับนี่
แต่เรื่องมันพ่วง มันดะอันนี้เมือง
เออไม่มันละ
เมน
อุ้ยอุ้ยอันนี้ใส่ใบสาบเสือทำไมครับ
หรือละโอ้ยนี่เดี๋ยวจัดจัดเลย
ฮะเจิด
เอาไป
มันยังไงมันมีไอ้นั่นรายตัวรายกลัวเป็นรายเป็นอะไรอย่างนี้นะ
หน่อย
แล้วงบประมาณที่ทำอันเนี้ยหมดไปเท่าไหร่เนี่ย
ห้าพัน
ห้าพัน
ครับ
โอ้ห้าพัน แล้วใครทำให้เนี่ย
ช่างเขียวกับช่างมัง
<laughs> ก็เพื่อนๆกันที่อยู่ในนี้นะ
ครับผม
โอ้งบประมาณห้าพันครับเนี่ย เป็นเหล็ก อันนี้นะแล้วก็มาทำเออเขาทำดีเนาะ นี่เขามีที่นอนตรงนี้ด้วย ตรงนี้ทำเป็นที่อะไรที่ผสมพันธุ์
ที่นอนที่สุพรรณยังไม่ได้ทำ
อ๋ออันเป็นที่นอน
ครับ
แต่ก็เริ่มขยายไก่แล้วใช่ไหม
แบบแล้วก็เดี๋ยวต่อไปฝั่งนั้นอีก
เมื่อคืนเนี่ยพี่นั่งอยู่ได้ยินเสียงไก่มันร้องไปทำอะไรไก่ตรงนี้
อ๋อจับมามาใส่
อ๋อจับไก่มาใส่
ครับ
นึกว่าจะเอาไก่ไปไปต้มไปแกง ได้ยินนี่อยู่ใกล้บ้านผมก็คืออยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยผมนั่งอยู่หน้าบ้านก็ เมื่อคืนได้ยินเสียงและก็เห็นแสงไฟเขามาส่องอยู่ตรงเนี้ย แล้วได้ยินเสียงไก่ร้องผมนึกว่าเขาเอาไก่ไปต้ม <laughs>
ทีนี้เดี๋ยวต่อมาตอนนี้เลย
นี่ต่อต่อมาตรงนี้ ตรงนี้จะต่อมานี่จะเป็นเล้าแบบไหนเล้าไม้หรือว่าเป็น
น่าจะไม้
แต่ไก่เขารู้สึกว่าสวยนะ
ทำ
ตอนนี้คือไก่ยังไม่เยอะเนาะ
ครับ
วันนี้ก็เลยแวะมาชมน้อง น้องโน้ตนะครับ ตอนนี้ก็แวะมาดูฟาร์มน้องโน้ตนะครับ ก็น้องกำลังทำใหม่เริ่มทำนะครับ โครงการคิดว่า จะเลี้ยงสักกี่ร้อยตัวดี
สอง สองร้อยตัว
ประมาณสองร้อยตัว
เพาะไปเรื่อยๆครับผม
อ๋อพอไปเรื่อยๆแล้วคิดยังไงถึงมาเลี้ยง
เลี้ยงมัน ใหญ่นาไปเนาะ
<laughs> ก็คืออันนี้ครับก็คือที่เลี้ยงก็เพราะว่าก็ดีกว่าอยู่ว่างๆเนาะ
ครับ
ปกติปกติก็ทำอะไรด้วย
ก็เลี้ยงควาย
เลี้ยงควายขับรถไถ
ครับผม
มีรถไถเป็นของตัวเองเนาะ
ครับ
อ๋อแล้ววันก่อนก็เห็นทำกับข้าวด้วย
ครับ
ทำกับข้าวขายด้วยโอ้ไม่ธรรมดานี่
ครับผม
คนบ้านผมนี่ไม่ธรรมดานะครับ ก็ บรรยากาศดีก็เลย แวะมาดูนะครับ ว่าความคืบหน้าของเขาจากชุดที่ชุดที่แล้วนะครับชุดที่แล้วมาตอนที่ผมมาชุดนั้นก็ น้องๆเขากำลัง เนี่ยล้อมตรงนี้นะครับเนี่ยล้อมตรงนี้
อืมไก่
โอ้มันออกไปได้ไง
เอ๊ะเวียดเต้น
มันบิน
จับตัวเนาะ
อ๋อ
จับได้หมด
คือนี่นี่นี่จับมาจากไหนอะ
จากโคกใกล้บ้าน
โคก ตรงนู้นนะ
ครับผม
อ๋ออ๋อก็คือเริ่มทำให้เป็นสัดส่วนมากขึ้นเนาะ
ครับ
โอ้นี่จะรวยแล้วนี่ อ้าวอ้าว เป็นอะไรกัน
ร้อนนะ ร้อน
<laughs> ครับบรรยากาศดีแดดร่มลมตกนะครับเกิดตอนนี้ประมาณอยู่ประมาณ สิบโมงกว่าแล้วครับเนี่ยแต่ว่าดูท่าเหมือนฝนจะตกนะครับเนี่ย ก็ขี่รถออกไปซื้ออาหารไก่นะครับแล้วก็ ผ่านมาเห็นไก่เริ่มเยอะขึ้นนะครับก็เลย แวะมาดูมาชมนะครับการทำเล้าไก่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าราคารู้สึกว่าจะ ห้าพัน นี้รู้สึกว่าจะแพงไป นะครับ ถ้าเปลี่ยนมาเป็นไม้ผมว่าน่าจะลดกว่านี้นะ เนาะ
นี่เดี๋ยวก็ต่อตรงนี้แหละไม้
อ๋อไม้ไม้จะต่อตรงตรงที่ไก่เดินตรงนั้นนะครับ
สว่าง
โอ้ตรงนี้โล่งเหมาะมากเลยครับเนี่ย แล้วก็มีร่มนะก็คือปลูกต้นไม้ที่มันเป็นร่มให้มัน
ดำครบ
อืมดีมากครับปลูกต้นกระคบนะครับ ต้นตะขบตะขบเออตะขบเนาะ ก็แวะมาดูนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องโน้ตมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย